ยุอันนั้นน่ะ อยากไปถึง80ตัวกระหม่อมนั้นก็มีของดีพระเจ้าค่ะมีท้ายดาบได้พระเจ้าค่ะ
ฮะ มีใครด่าบูไร
พระเจ้าค่ะ
ไอ้เท่าไอ้แก อย่าลืมข้าเจ้าพ่อศรีประเสริฐ
พระเจ้าค่ะ
เป็นเจ้าบ้านพันเมืองหากประชาชนราษฎรทุกคนบอกว่าคนทุกข์ว่าคนยากว่าคนร่ำรวยถ้ามาโจ้ข้าหลอกลวงข้าโทษถึงกับประหารชีวิตอย่างไร
ตัวกระหม่อมโมโหเป็นประการพระเจ้าค่ะ <coughs> คือกระหม่อมนั้นน่ะถึงว่าดาบอู้บ่ได้ เฮียมันน้อยนะตัวกระหม่อมนะเท่าแก่ไม่ก็ต้องจะตายไปพระเจ้าค่ะ
นี่ไอ้เท่า
<coughs> ถึงเวลาลองมองพระเจ้าค่ะ
แล้วดาไพ่ดาพันอ่ะมีชื่อว่าไหน
มีแค่ปทุมมาพระเจ้าค่ะ
ไอ้น้อยไอ้ยังจี้เหมือนไอ้น้อย
เป็นไปได้ไง นี่ไอ้ชายแก่ เจ้าเองบังอาจมาล้อเลียนข้าบอกว่ามีดาบอู้ในเมืองข้าจักสิน
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
ชื่อปทุมมาหมายความว่าไง ล้อเลียนข้าหรือเปล่า
ไม่ได้ล้อเลียนพระเจ้าค่ะ ตัวกระหม่อมนั้น มีวิชาอาคมพระเจ้าค่ะอยากจะขึ้นด้วยเหตุได้บุญตาถ้าว่ามีแต่อาคมมองเป็นประกันพระเจ้าค่ะ
อย่าลืมนะ อู้มาแล้วถ้ามันไม่เป็นความจริงถ้าอู้ไม่ได้เป็นความจริงโทษถึงกับประหารชีวิตเขาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
เอาเชิญ
สาธุสาธุด้วยบุญบารมี ตัวข้านั้นน่ะพรหมลิงคนนี้ อยากจะใช้วิชาอาคม ถอนนั้นน่ะ ดาบจากนั้นน่ะไอ้จักรศิลมา หัวใจน่ะของปทุมมามาใส่ให้ดาบโอมเพียง อยากจะฟังเลยพระเจ้าค่ะ
อะไรชายแก่ ถ้าเจ้าบอกว่ามีวิชา
พระเจ้าค่ะ
ดาบสามารถกู้ได้
พระเจ้าค่ะ
มีชื่อว่าปทุมมา
พระเจ้าค่ะ
ในลองเพื่อข้าตัดสินได้ยินกับหู ของข้าณบัดเดี๋ยวนี้
ถ้าตัวกระหม่อมมันนั่นน่ะ บ่มีเสียงมาตัวมาหัวอากาศตัวกระหม่อมจะเรียกดูมาพระเจ้าค่ะ ปทุมมาจ๋า
จ๋า
เฮ้ย
มีมาแล้ว <coughs> มีไปพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ละ หาเจ้าปทุมมาหมอเจ้าอ่ะ
จะบอก ตัวข้าเองนั่นก็ยังสงสัย ว่าชายแก่คนนี้จะมีดาบอู้ในเหมือนข้าได้ไง
เอาอีกว่า คือลูกของพ่อน่ะลองเรียกปทุมมาในข้าจะ
ลองเรียกดูเลยพระเจ้าค่ะ
คือประชาชนได้จะฟังอ่าน
เดี๋ยวผมเองจะลองเรียกดู
ลองเรียกดู
<coughs>
ปทุมมาจ๋า ประทุมมาจ๋า
เจ้าพ่อมันดักไปแล้ว
ยังมายังมาปาก
มันถ้าอย่าลืมเปิดไมค์
นึก
เดี๋ยว
ประทุมมาจ๋า
ไม่นานแล้วพระเจ้าค่ะ
ประทุมมา
มันดับไปแล้วพ่อ
ไม่นานแล้วพระเจ้าค่ะ
ยังเป็นความจริงไหน
เรื่องนี้
ยืนก็ฟัง
เจ้าพ่อถ้าเกิดว่าสิ่งที่ลูกจะสิงเองคิดแบบผิดคนที่มีวิชาไม่ได้มีลูกเพียงคนเดียวนั่นก็คือเพื่อนของลูกที่ชื่อว่าไอ้พรหมรินทร์เพราะฉะนั้นมึงคือพรหมรินทร์ปลอมแปลงตัวมาแน่
ตัดสิน
ในเมื่อมึงหูว่านั้นมีวิชาเพียงคนเดียว กูไอ้พรหมลินถ้ามึงยังได้ใจปทุมมามึงตามกูมา
ตัดสินในเมื่อ